กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อค่ะ
ครับ
วันนี้มาแล้วก็ได้พ้อเจ๊นงเพราะว่าเจ๊นงก็มี
ค่ะสวัส
โอเคเล่าให้ฟังครับ
สวัสดีค่ะ
แนวทาง
สวัสดีคร
เออั
บ
ค่ะ
งวดที่แล้วนี่โอ้ย
ได้ยินข่าวว่าอะไรหกเก้าศูนย์
คันคันซื้อก็ถือว่าซั่น
งวดที่แล้วหกเก้าศูนย์ลูกสาวบอกบ่ได้ซื้อ
อืม อืม
โอ้ลูกสาวอายุเท่าไหร่ครับ
เจ็ดปีจ้ะ
เจ็ดปี
แม่นจ้ะ
เอาเป็นเป็นเลขฝันเหรอครับหรือว่าเลขอะไรไหนโชว์โชว์โชว์หน่อยครับหลักฐานให้ดูหน่อย
เป็นเลขลูกสาวบอกจ้ะ
อื
โอ้
มคือบ่ซื้อ
ตรงๆเลย
ตรงตรงเลยสามตัวแม่ละเสียดายว่าซั้นอยู่
สามตัวพุ่นตัวนั้น อืม
โอ้
เนี่ยล่ะ
เพื่อนเพื่อนอยู่เฉยๆเพื่อนก็มาบอกเหรอหรือว่ายังไง
จ้าเพิ่น เพิ่นสิอยากแบบว่าอยากบอกแม่ อยากเฮ็ดคลิป อยากถ่ายลงจั่งซี้แหม
เพิ่นอยากลงช่อง
อ่า
จ้า อยากลงช่องอยากเฮ็ด
จักปีล่ะจ้ะ
เจ็ดปีจ้ะ
โอ
อืม
จ้า
้
ก็เลยว่า อั่น บัดงวดว่างหั้นเนี่ยบ่ได้มักนำเพิ่น
อ่า
เพิ่นให้หกเก้าศูนย์น่ะ แบบว่าจั่งใดล่ะ คือเพิ่นบอกมาแต่กี้น่ะก็คือบ่เชื่อลูกจักเที่ยน่ะนะ
อืม
บัดนี้พอออกมาก็เหลือใจตั่วบัดทีนี้น่ะ
เออ
อืมออกอีหลีบัดนี้
จ้า ออกอีหลี
ป๊าดก็ไปซื้อแต่เลขเจ้าของว่าซั่นเถาะ
อื้อ สิว่าจั่งใดบัดทีนี้
ต่างประเทศก็เข้าอีกใช่ไหม
จ้า
โอ
ไปออกเพื่อ้นบ้านพร้อม
แม่นจ้ะ
ป๊าดโธ่
แกแกนึกอยากบอกแกก็บอกเองเลยเหรอครับทีเนี้ย
นึกอยากบอกบ่เพิ่นว่า
อืม
อืม
เพิ่นว่านั่นแหละแม่ไม่เชื่อหนูน่ะ
เออ
อืม แม่ไม่เชื่อหนูน่ะ เพราะว่าหนูน่ะฟันหลุดเนี่ย หนูบอกเลขแม่น บอกให้บอกแม่น่ะ
<laughs> อิหยังก็
<laughs>
ไปจั่งใดก็จั่งฟันลูกลูกสาว
อันฟันทางหน้าฟันน้ำนมเพิ่นน่ะแหมจ้ะ
เออ มัน
เออ
ฟัน
ไปถอนฟันซั่นบ่
จ้า เพิ่นถอนฟัน เพิ่นว่าเพิ่นฟันหลอ
เออ
เออ
นั่นแหละหนูบอกแม่แล้วว่าถ้าฟันหนูหลุดน่ะหนูจะบอกเลขแม่นว่าซั่น
อ้าวติบอกตัวใดก็งวดที่แล้ว
โอ้
หกเก้าศูนย์จ้ะ
ป๊าด
นั่นแหละแม่ไม่เชื่อหนูน่ะว่าซั่นเดะ
โอ
เจ๊นุ่งบ่ซื้อพ่อบาท
้
บ่ซื้อจักกะบาทหกเก้าศูนย์น่ะ
เสียดายนะเจ๊เนาะ
ออกเสย
จ้า
จังบ่เชื่อก็
บัดนี้ บ่เชื่อบ่เชื่อลูกอะนะ
โอ้
เพราะคุเที่ยตอนเพิ่นฟันบ่หลุดเนี่ยมันบ่เข้าเนาะ
ยเสียดาย เออ
<laughs>
<laughs> บอกว่าเขาก็เลยบ่เชื่อ
จ้า
บัดแขวหลุดนี่แม่น
แม่นบัดเขียวหลุดน่ะแม่น
คือเป็นจั่งซั้นเนาะ
แม่ถูกไหมล่ะเลขน่ะ เอ้าแม่ไม่ได้ซื้อนะ
อืม
นั่นแหละหนูบอกแม่แล้วแม่ไม่เชื่อหนูถ้าฟันหนูหลุดหนูบอกเลขแม่นเพิ่นนะ
บอกบ่เชื่อว่าติ
อ
จ้าบ่เชื่อ
ืม
บัดทีนี้งวดนี้เพิ่นก็บอก
อ
ไปตลาด
ื มเป็นจั่งใดเหตุการณ์
จ้ามื้อ มื้อนั้นสิเว้าสู่ฟัง มื้อนั้นไปตลาดจ้าบัดทีนี้
ครับ
ค่ะ
ย่างตลาดแล้วแล้วดึงเสื้อแม่ยอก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 อยู่
จักขวบกว่าคะนี่
เจ็ดปีจ้ะ
เจ็ดปีกำลังบอก
โอ้ลูกสาว
แม่น
แม่น
ลูกสาวใช่ไหม
อืมลูกสาว
อืม
ลูกสาวหล่าจ้ะบัดนี้
อืม
เอ้าน้องครีมดึงเสื้อแม่ทำไมล่ะลูก แม่มานี่มานี่มานี่ว่าซั่น
เออ
อะไรมาเดินมากับหนูนี่ก็เดินไปว่าสิพาย่างไปไสบ่พาย่างไปอันแผงลอตเตอรี่
อืม
จ้ะ อะไรน้องครีมนี่หนูชอบตัวนี้หนูชอบตัวนี้ว่าซั่นอืมซื้อซี้เลขให้แม่บัดทีนี้น่ะ
อืม
อื
มื้อนี้เพิ่นไปไสล่ะน้อ
ม
มื้อนี้ไปโรงเรียนจ้ะ
โอ
ซื้อ้ ชี้ชี้เลขให้ดู
แม่นเนี่ยซี้เลขอยู่แผงลอตเตอรี่นะเพิ่นก็เบิ่งอยู่โดนเติบล่ะ
อืมอืม
เออ
อืมเอาชอบตัวไหนล่ะทีนี้น่ะจะให้แม่อีกหรือเปล่านี่หนูชอบตัวนี้ว่าซั่นซี้อยู่แผง
อืม
อืม
เพิ่นมื้อนั้นแม่ก็บ่มีเงินไปซื้ <laughs> อย่างตลาดแล้วแล้วค่อยมาดึงเสียแม่ยอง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 ไปแผงลอตเตอรี่แหม
เลยบ่ได้ซ้ำเออ
โอ
เงินก็บ่
ป๊
้
เหลือติดกระเป๋า
าด มันสิบ่รางวัลที่หนึ่งซะบ่
เออ
<laughs>
คือบ่จองไว้เนี่ย
ก็ยังว่าอั่นเดี๋ยวมื้อนี้สิไปเอาอยู่จ้ะบัดทีนี้
มัน
อ่าบัดทีนี้อั่นแม่เชื่อหนูนะทีนี้น่ะฟันหนูโลดน่ะหนูแม่น
เออ
อ่า
แกบอกอย่างนี้เลย
อืม
จ้าโอเคโอเคเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวแม่มาซื้อก็เลยว่าจั่งซี้
อืมมื้อนั้นเงินเบิดพอดี
ดึงบอกแม่ไว้แล้วเงินเบิดย่างตลาดเบิดแล้วค่อยมาดึงเสียแม่ยอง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 ไปอะไรน้องครีมดึงแม่ทำไมมานี่มานี่แล้วบัดนี้ยามมันสมมุติว่ามาบ้านจั่งซี้น่ะเพิ่นเห็นแม่ถ่ายคลิปถ่ายเฮ็ดอิหยังจั่งซี้แม่หนูอยากพูดด้วยอ่ะจั่งซี้แหม
อืม
เอ
อืม
จ้าอยากพูดอยากเว้านำจั่งซี้นะ
อ
อื
อืม
ม
คือ
บัดนี้
คือแกบอกหกเก้าศูนย์เลยพาไปดึงเนี่ยนะ
ป๊
จ้า
โอ
าดเงินก็บ่มีบ่แม่นรางวัลที่หนึ่งบ่หั้น
้ รอบ อืม รอบนี้ไป
ก็ยังว่า
เสียดายแท้
พาพาไปตลาดหรือยัง
พาไปแล้วล่ะจ้ะ
แบบเดิมไหมพาดึงเหมือนเดิม
แม่น จ้า
มานี่มานี่
บ่งวดงวดที่แล้วนะงวดที่แล้วนะคือบอกแม่บ่ได้ไปดึงบ่ได้ไป
อ่ะ
งวดนี้เด้ไป
ซี้
โอ
งวดนี้งวด้นี้น่ะไปซี้บอกอยู่หน้าแผงลอตเตอรี่
ดึงบ่เออ ให้เอาใบนั้น
เออเออ
จ้าให้ไปอั่นไปดึงไปไปซี้บอกดึงแม่ไปว่ามันสิดึงไปอิหยังแหมน้อยๆนะ
อืม
เออ
อืม
จ้า
เด็กเจ็ดขวบนะครับ
จ้าเด็กเจ็ดปี
อื
จ้า
ม
ป๊าดคือบ่จองเขาไว้จะเอาเงินไปจ่ายบัดนี้
ลูกก็ย้านเขาบ่ให้อันนั้นแหม
ไม่รู้จักเขา
<laughs> แม่นจ้ะบ่ได้ดึงเขา
<laughs> สิบ่รางวัลที่หนึ่งซะบ่ลกไปยังใบเก่าบ่ล่ะจื่อได้บ่ใบนั้น
ก็สิซื้อแต่ท้ายที่มันแม่นกับข้างหน้าเท่านั้นล่ะ <laughs>
อืมเออให้โชคคักเลยล่ะเนาะ
จ้า จ้า
ก็บ่แน่เดะอาจจะมางวดนี้เนาะเจ๊นงเนาะ
จ่มให้แม่
เพิ่นให้ซี้ตัวใดก่อนล่ะค่ะ
ตัวซี้นี่บ่จ้ะห้าสี่เจ็ด
อืม ห้าสี่เจ็ด
แม่นจ้ะ
โอ้ตัดเลนเอาเนาะค่ะเนาะ
จ้าตัดเลนเอาให้เท่านี้ล่ะใบนี้ล่ะชอบตัวนี้เราจึงได้ไม่ชอบตัวอื่นเหรอน้องแบบแม่ก็บ่มักเลขตัวนี้แหมความหมายก็แม่เอาเอาแต่ใจ
เอาอีกแล้ว
อืม
เจ้าของ
เอาตัวบ่มักแล้วมันมักออกอยู่เดะนะคือจั่งบ่หันบ่มักเก้าศูนย์น่ะ
จ้า จ้าคือจั่งว่าคันบ่มักก็ออกเนาะพอเจ็บช้ำน้ำใจไปจั่งซั้น
<laughs> ออกเนาะเออ บ่แน่เดะ
บัดทีนี้ จ้างวดนี้ก็สิไปดึงของเพิ่นไว้อยู่ดอกห้าสี่เจ็ด
อืม
สิดึงทั้งเลขหน้าทั้งเลขท้ายไว้
ค่ะ
เฮากันไว้เบิดเลยนะจ้ะ
กันไว้หมดเลยเผื่อออกเลขหน้าลอตเตอรี่ท้ายลอตเตอรี่เนาะค่ะหรือว่าบ่แน่เดะรางวัลที่หนึ่งอาจจะรออยู่
แม่นจ้ะ จ้า จ้า
เพราะว่าเนาะโดนๆน้องเพิ่นสิบอก
แม่นจ้ะ
เพิ่นชื่อหยังก่อคะน้องหยังก่อ
ชื่อว่าน้องคิมมี่จ้ะ
น้องคิมมี่เนาะค่ะ
อื
จ้า
มีโอกาสสิได้ออกกล้องเด้เนาะเพิ่นสิออกให้เราบ่จ้ะ
ม
เพิ่นก็ยังว่าคันมื้อใดมาพ้อวันหยุดน่ะสิลองถามเบิ่งจ้า
วันหยุดเนาะ
เพิ่นก็มักเว้าไปนั่งอัดคลิปเว้าอยู่ผู้เดียว
นั่งอยู่กับแม่ อืม
อืม
สิบ่เว้าออกกล้องให้อยู่บ่หรือเพิ่นสิอาย
เพิ่นนั่นกล้าแสดงออกเดะผู้นี้น่ะ จ้ามีลูกสามคน
อืม
ผู้ใหญ่ใหญ่นี่เพิ่นสิบ่ค่อยกล้าแสดงออกนำหมู่
จ้ะ
อยากอายบัดนี้ แต่ว่าผู้หล้านี่กล้าแสดงออกกล้าเว้ากล้าหยังจั่งซี้นะ
ครับ
อืม
แม่เฮ็ด อั่น แม่พาเฮ็ดเลขอิหยังจั่งซี้น่ะ อยากเว้านำแม่ บ่ บ่ได้บอกบ่ได้สอน
อ๋อ ครับผม
จ้า
อืม
เป็นเอง บ่ได้บอกบ่ได้สอนยาก คือคันเด็กน้อยมันบ่มักนี่มันก็บ่อยากเฮ็ดเดะ
แม่นอยู่ครับ
จ้า
อืม
บัดทีนี้
ส่ำใดส่ำหนึ่งก็บ่แม่นสิมักเลขเด้เด็กน้อยเนาะ
จ้า อันนี้ โอ๊ย มีแต่แม่น่ะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำนะน้องนะ จั่งซี้แหม
อื
มีแต่แม่เบรกลูกไว้
ม แต่แม่เบรกไว้
แม่นจ้ะ
ซื้อบ่ไหวบ่มีเงินซื้อคือว่าล่ะ
จ้า เทิง อั่น ก็จั่งใดล่ะก็ย้านน้องบอกบ่คิ้วหั้นนะ ก็เสียดายอยู่เดะ <laughs>
อืม
แต่ว่างวดนี้น่ะเพิ่น เพิ่น อั่น บอกปุ๊บแม่น่ะบ่มีเงินซื้อเนาะ มื้อนั้นย่างตลาดมา
อืม
กลับมาบ้านก็เลยมาจดไว้ย้านเจ้าของลืม
อืม
จ้า สิไปดึงเอาใหม่ ห้าสี่เจ็ด
ห้าสี่เจ็ดนะคะสองตัวนี้จับเล่นได้เนาะค่ะเนาะ
จ้า
อ่าโชว์หน่อยครับเจ๊
ก็ห้าสี่ สี่เจ็ด ห้าเจ็ด
อันนี้เพิ่นจดไว้สิไปถึงลอตเตอรี่นะคะเจ๊นงชอบส่วน
แม่นจ้ะ
เนื้อนิดนึงนะครับ
ตัวนะคะ
โอ้อันนี้คือลูกสาวอายุเจ็ดขวบพาแม่ไปดึงลอตเตอรี่
แม่นจ้ะ
แต่เจ๊นงยังไม่ได้ซื้อ
ยังไม่ได้ซื้อ
เพราะว่าเงินหมดพอดี
จ้า
วันนี้จะไปใหม่ใช่ไหม
แม่น มื้อนี้จะไปใหม่นี่ล่ะไปรับเขาแล้วก็สิไปซื้อ
เมื่อนี้เตรียมพร้อมเออ
รอบก่อนบอกให้แม่ไปซื้อลอตเตอรี่เหมือนกันหกเก้าศูนย์
แม่ หกเก้าศูนย์ แต่แม่ไม่ซื้อ เพราะว่าแม่ไม่เชื่อ
อืม <laughs> รอบนี้เชื่อหรือยังเจ๊
เป็นจั่งใดล่ะ จ้า งวดนี้สิเชื่อ <laughs>
เด็กเจ็ดขวบนะครับเอฟ
เชื่อได้เนาะ
ซีครับ
เพิ่นว่านั่นแหละแม่ไม่เชื่อหนูน่ะ มาจ่มจ่มให้แม่อยู่เบิดมื้อเบิดคืน
อื
ถ้าฟันแกหลุด
เออ
ม
แกว่าแกจะบอกเลขแม่น
จ้า
เออ
อ๋อ น้องคิมจะให้โชคแม่เหรอ น้องคิมจะให้แม่ได้เงินจริงๆเหรอ เออ แม่เอาเลยเนี่ยว่าซั่น
อืม
ลูกสาวบอก
จ้า
โอ้
ก็แปลกอยู่เนาะเจ๊นงเนาะ
จ้า
คันแขวบ่หลุดก็บ่บอกแขวโลนติ
ก็แปลกอยู่ บ่บอก จ้า แขวโลนฟันน้ำนมเพิ่นโลนทางหน้า
อ่า
ค่ะ
ยามนั้นเพิ่นยิงแขวเพิ่นแลบลิ้นออกมา เพิ่นเฮ็ดเล่น
<laughs>
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ เอาลงก่อนก็ได้ค่ะ
จ้า
เผอิญว่าไปถอนแขวเลยคุ้มไปซื้อเลข
จ้า ผู้แม่ไปซื้อเลข
งวดที่แล้วก็บอกหกเก้าศูนย์ให้ไปดึงลอตเตอรี่บ่
แม่น
แม่ว่าพ่อไป
อืม
แม่บอกพ่อใบบ่เชื่อ
ว่ามันออกดูแล้วเก้าศูนย์เนาะจ้ะ
จ้า
ออกเสย
ออกเซยงวดนี้อย่าลืมเด้อค่ะ ห้าสี่เจ็ด
อืม
เพื่อ อั่นหาได้เนาะ
ตามเลขน้องจ้าตามเลขน้องไว้จักหน่อย
เลขหน้าเลขท้ายลอตเตอรี่แม่นบ่จ้า
จ้า
เผื่อหาดึงละได้ อาจจะบ่แน่อาจสิเป็นโชค
ก็เด็กน้อยเนาะบัดเทื่อห่าแบบเพิ่นมีเซนส์มีหยังมาจั่งซี้เนาะ
จ้า
ใช่ครับ
ค่ะพิจารณาเป็น
จ้า เพราะว่าเพิ่นก็บ่ค่อยได้บอกแม่ดู๋ดอก
แนวทาง
เด็กเจ็ดขวบ
เพิ่น
ค่ะ
เองนะครับ
จ้า
ค่ะ
อืมก็เป็น
เพิ่นบ่ค่อยได้บอกแม่ดู๋
แนวทางนะเจ๊เนาะเป็นแนวทางนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมก็ไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
อ่าขอขอบคุณเจ๊นงครับครับผมขอบคุณสำหรับแนวทางนะครับเนาะ
ค่ะ ให้โชคให้หมานซุคนเด้อค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ